มันดีดมันดีดมันดีด
32,300ตัวนี้ปิดการขาย โอ้เจ้าบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อแม่มันเนี่ยแม่เนื้อตัวนี้32,300ตัวบักใหญ่นึงพี่น้องบักเวียดมันซื้อ ส่งงัวเนื้องัวมันแม่มันสิเป็นแนวนี้ครับตัวบักใหญ่นึง
ขึ้นรถเลยขึ้นรถผูไว้ในรถเดี๋ยวเขาสีแล้ว
เออมันซื้อกันแล้วนั่น เวียดมันซื้อ 32,000เขาถือว่าได้ราคาอยู่เนาะมันใหญ่เนาะอ้วน มาเบิ่งตัวนี้แม่สาว แม่สาวบ่นี่
สาวครับสาวสาว สาวล้นรถ
แม่สาวหัวหลุนๆมื้อนี้รู้สึกว่างัวเนื้อสิเป็นพระเอกอีกแล้วพี่น้อง
มันขึ้นไปเลยมันขึ้นไปทั้งรถเลยดึงใช่ไหม มันสิถอยเลยเจ้าบ่ขึ้นทั้งรถ
ตัวใดๆตัวนี้ แม่สาวอะไรมาได้
เนี่ย
ครับ
อยากสอง
อยากได้สองบ่
ครับ
20,000
ฮะครับครับครับ
20,000ที่ซื้อนี่บ่ โอ้ งัวนะพี่น้องเอ้ยงัวราคาตอนนี้เนาะผู้ใดบ่มา
เอาครับ ต่อรองกันได้ตัว อยาก
นั่นแหล้วผู้ใดบ่มาเอาไว้ช่วงนี้ก็ถือว่า เสียใจอย่างแน่นอน
อ่า
ราคาแม่พี่น้องแต่ละงัวราคา20,000นะ เอา แม่สาวงามอยู่เนาะ
ครับ
อีหยังเนาะไว้เต้นโทรศัพท์เฮาเดี๋ยวผมตั้งโทรศัพท์ก่อน
ได้20,000ส่งฟรี50 โลครับ
คันบ่ต่อเนาะ คันบ่ต่อแฮงได้ส่งให้ฟรีเลย ใส่ล่ะโทรศัพท์ เอาเบิ่งกันพี่น้องครับ เบิ่งน้ำรางเราเด้อ หนาวพี่น้องตัวนี้เพราะตอนนี้ถ่ายดีๆเด้เพราะมันสั่นดอดๆตัวนี้ผม แม่สาว ติดโกดหน่อยๆนึงครับผมติดแข้งติดขา อายุประมาณ2 ปี พี่ส้น2 ปีล่ะเอ้าไอ้คือคนพร้อม เบิ่งถ่ายก่อนเด้อ ผมอยู่โซนงัวเนื้อครับหางได้สูงเมตร45กว่าๆเมตร45กว่าๆได้อยู่ครับตัวนี้เอาผู้ใดเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอก ประมาณชน2 ปีเนาะ
ครับ
ประมาณชน2 ปี
ประมาณนี้แหละครับ
ฝากเลขโทรศัพท์ เบอร์โทร
ฮะ
เลขโทรศัพท์
อ๋อ
ใส่มา
0 086
086
238
238
0860
0860งวดทางไหนไอ้
พนมไพรครับ
พนมไพรเด้อ20,000พี่น้องครับเอาไปเลี้ยงเอาไปคอกพี่น้องเอาไปใส่หญ้าเด้อ เอาโทรเข้ามา มื้อนี้หูซื้อว่างัวเนื้อเขาหลายๆพี่น้องครับมื้อนี้ เอา โอ้ยตัวนั้นที่มันขาย32,300นั่นตัวบักใหญ่นั่นอยู่น่ะเวียดมันต่อนี่มันต่อได้เช้ามันยืนมันเบิ่งมันต่อมันก็มันตื้อแหม มันตื้อแฮงเลย เอา ตัวนี้20,000แม่สาวเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามา โทรเข้ามาเอาแม่สาวสูงเมตร45กว่าๆ เอา ตัวแรกแหกหมาเลยพี่น้องครับใส่เลขอีกรอบนึงพอ0
086
086
238
238
0860
0860งัวอยู่สนามงัวอยู่พนมไพรครับ เอาพอไปเลี้ยงอยู่พี่น้องตัวนี้มันงาม ผมอยู่โซนงัวเนื้อเลยพี่น้องว่าท่านได้เขางัวงามแล้วตัวนี้เด้อครับ เดี๋ยว ไปทางไหนดีวะ ไปทางนี้ดีกว่าวะ นี่แล้วเบิ่งงัวเลี้ยงมาที่นี่สองตัวนี้ ปึ๊บ โว้ยกล่องมันค้างเลยพี่น้องมันหนาวแหม <laughs> กล่องมันค้างเลย เอาเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งกล่องไว้ก่อนเฮ้ยอิด หยุด กล่องค้างเลย แม่ลูกบ่ แม่ลูก ลูกผู้ ว่าตัวนี้จำวะ สวยเลยครับ เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ อายุเราจักเดือนตอนนี้ ตัวผู้อายุเรา เป็นลูกบักใดครับ บ่ไอ้สายพันธุ์แหม ตัวนี้น่าจะเป็นลูกตระกูลบ่668กับ บ่68กับ31พี่น้องมัน หน้าตาได้นี่เด้อเพิ่นบ่มีใบมีหลอดเด้ เอาเบิ่งกันพี่น้องครับ แม่เป็นงัวแม่มีลูกมาแล้ว1 2 3ตัวที่3ตัวนี้เด้อ แม่ตัวที่3เบิ่งเอา3บั้ง บั้งแรกสิเป็นบั้งสาวพี่น้องครับ เอาเบิ่งเอานะ เบิ่งงัวเบิ่งง่ายต่อถ้ามีเขานะแต่งัวบ่มีเขามันเบิ่งยาก <laughs> เอา ครับ แม่ลูกลูกผู้พอพันธุ์ กะโหลกง่ายๆครับมันสมองหลายไปนี่ความคิดมันดีเลย <laughs> งัวเบิ่งกะโหลกตั้งตัวเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ ห้องไว้เท่าไหร่
13
13,000บ่ตัวเดียวนี่บ่ กันโคมนี่เท่าไหร่ปานใด
ก็มี26ก็ขาย
แสดงว่า ถือตัวละ13,000แม่ก็13,000ลูกก็13,000เด้อพี่น้องครับ26คนว่า เอาเบิ่งกันพี่น้องครับ โอ้ยมันหนาวไหมเดี๋ยวผม หาวิธีการก่อน มันสั่น แม่มีลูกมา3ตัวแป๊บนึง เขาทาอยู่เลยเนาะตัวนี้ขูดนมแล้วผม เรียกโทรศัพท์พอ เบอร์โทร เบอร์โทรครับ
088
088
695
695
2158
2158มาทางไหน มาทางไหน มาทางไหนครับ
ป้าติ๋วจ้ะ
ปาติ๋วเด้อโอ้ย FC ผมทีนี่
แมนโชคดีอย่างนี้ล่ะ YouTube อย่างนี้ล่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะลงให้ครับ ผมมาทั้งศรีสะเกษหมดตัว ผมมาทุก ผมสิไปแล้ว สลับกันถ้าไปโรเอสผมสิสลับระหว่างวันโรเอสกับ วารินเดือนละครั้ง ไปใกล้บ่ได้ครับมัน ไทยใกล้ดีกว่าพวกไทยสมปอยหน่อยปกติ เอา มันจะขึ้นไล่สดบ่ไล่หรอกวะ <laughs> มันหนาว เอาพี่น้องครับ เจอ FC มันทักผมนะ ว่าโดนมึงแม่ใหญ่ก็เร็วตัวนี้ไล่ไปได้พอตัวนี้
20,000
20,000ที่ซื้อ
เออ
โอ้ย ดึงมันดีๆเบิ่ง
ไล่ออกมาเนี่ย
ตอนนี้ผมสิทายพอพันธุ์ให้พี่น้องเอาพอพันธุ์ให้พี่น้องทั้งบ้านในเบิ่งก่อน20,000ซื่อๆเพิ่นว่า โอ้ตัวนี้พอเอาไปเลี้ยงอยู่พี่น้องเจ้าล่ะ กว้างกว้าง20,000พอพันธุ์เด้อพี่น้อง กกแข้งกกขาเรา เบิ่งหางเราเด้อ อายุจักปีละพอ <coughs> อายุเพิ่นจักปี
นะ
อายุเราเท่าใด
บ่ทันถึง2 ปีหรอก
โอ้ มันยาวเนาะตัวนี้เนาะ
เออ
ได้ดีเลยพี่น้องสูงเมตร30เกือบ40 38 39พุ่นล่ะ บ้องดีองศาใดเนาะ คอแข้งคอขาเราได้นะ งัวมันต้องหนึ่งคอต้องใหญ่สิได้งัวคอพันธุ์นี่พี่น้องคอขาใหญ่นะเวลาเป็นพอพันธุ์ได้เนาะ เอา ใบหลอดบ่มีเนาะพอเนาะ
บ่ไปหลอดบ่มี
20,000ซื่อๆอุ้ยควัน เขาสุมไฟพี่น้องเอาเดี๋ยวเนื้อผากเราไปที่นี่ กะโหลกเรา ครับ20,000พอพันธุ์ เบิ่งเอาเบิ่งหลายมุมครับประเทศนี้ เม็ดกับเม็ด38 39กับเทียบตัวนั้นเอาเด้อ
นี่หยังเป็นจังได
โอ้ยตัวนี้ผ่านเลยพี่น้องเด้อผมเบิ่งแล้วผ่านองศาใดเลย ผู้ใด ผู้น่ะพับหน้าเราได้ คอขาเราได้ครับคอขาเราดีครับเบิ่งเล็บเราเด้อเบิ่งเล็บเราเบิ่งเล็บ เล็บคือยืดจังซั่นล่ะท่าน มันจ้องบ่ เอามึงพิจารณาเองพี่น้อง เล็บมันคือเป็นไสน่ะพอ
เล็บหมูเล็บหมูคือเล็บหมู
อ๋อมันจิคือเล็บเก็กหมูบ่เอา
กีบคือกีบหมู
เล็บกีบหมูเขินเอาบ่เป็นหยังหรอกครับ ขอเลขโทรศัพท์
080ครับ
080
596
596
6294
6294งัวทาง
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิเอาพี่น้องพิจารณาเอา ราคามันได้อยู่เนาะ20,000นี่แหม
20,000ละ
โอ้ยซูมไฟใส่กันเนาะประเทศนี้ มีสาวบ่อ้าย มา นั่นแม่นบ่
บ่ครับ
ตัวเดียวนี่บ่เอามาอีกตัวน่ะ
ตัวเดียว มาซื้ออยู่นี่ครับ
ยอมใจบักห่านั่นเลยเนาะมันต่อเนาะ
เออ
ผมว่าจังซี่เด้คันเห็นปุ๊บเพิ่นจะถ่ายเลยเด้โอ้วิธีการต่อมันนี่มัน ต้องขู่มันต้อง ขนาดใจอ่อนไว้เด้
500
เท่าใดตัวนี้ราคาเท่าใด
ซื้อเพิ่นว่ามา1500ปลายปลายหมื่น
11,500
แม่น
บัดทีนี้สิเอาเท่าใดเอาเท่าใด
มีกำไรก็ขายแหละครับ <chuckles>
อ๋อ เอา เพิ่นซื้อมา11,500แม่สาว อายุประมาณ 7-8 เดือนกว่า 7-8 เดือนกว่า เฮ้ย 7-8 เดือนเนาะคัน7 เดือนนี่เขามันโป่งเด้อพี่น้องสังเกตงัวง่ายถ้าเขาโป่งนี่7 เดือนขึ้นบ่พลาด อายุประมาณ7 เดือนแม่สาวน้อยๆเอา เพิ่นซื้อมา11,500แต่มองขายทำแม่นแค่ละมันหน่อยนึงก็เอาเนาะ
แม่นครับแม่น
<laughs> พอได้ค่าน้ำมันรถกลับบ้าน เอา ทีมงานนี่ งัวมัน7 เดือน7 เดือนกว่าๆ เอาเรียกมาเรียกมาเรียก
092
092
9219
9219
381
381มีหยังน้อเท่นเครื่องเฮา
ตายว่า บ่อยู่ ว่านี่
เอ้า ตัวนี้คือแป้งสลัดน่ะ งัวผาอะไรมันคือนอนหลับกันน่ะนะ เป็นหยังงัวพ่อบ่ โอ้ย โอ้ยเป็นหยังล่ะคือนอนสลัดนั่น งัวผาน่ะเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวมันสิเข้าขาได้นั่น โอ้ตายแล้ววะ งัวเจ้าของบ่อยู่พี่น้องครับลมอางะเลยตอนนี้ นี่แหละครับมาตลาดงัวเห็นทุกรูปแบบมื้อนี้ก็ดมกันอยู่นั่น เอามันขึ้นเบิ่งนั่นนั่น โอ้ยมันตายแล้ววะนั่น โอ้ย ของไผล่ะคือลงจังซี่เดี๋ยวนี้ ของบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยงัดข้างใส่นอนใต้แล้วนั่น ของไผล่ะคือลงจังซี่
ฮะ
ของไผคือลงจังซี่นี่
มันล้มมันโอ้มันนอนมันนอนมันย่านกัน
โว้
มันย่านกัน
เอาดึงให้มันเดี๋ยวดังสิขาดได้น่ะ
เว้ยของเพิ่นย่านมันดูดเว้ย
ดึงปล่อยให้มันนะสงสารมันน่ะ
ถ้ามันแล่นแหม
สงสารมันแหม เพราะว่าเดี๋ยวดังขาดดีๆนี่ผมเห็นแล้วยังสินอนสิ
ใจอยู่
โอ้ ว่าแต่มันตายเนาะ
บ่มันย่านมัน
ตัวใดมันยันตัวใด
ย่านมันนี่เลยว่ากูนี่เลย
ลง ลูกแรงเลยว่ะปึ๊บ
ผูกดีๆทำไปผูกดี
เฮ้ยเอาลงแล้วเว้ยบ่เป็นหยัง
เออมันอยู่ท่านี่แหละมันอยู่ท่านี่แหละ
เออจะท่านี่ล่ะอยู่ท่านี่ล่ะอยู่ท่านี่ล่ะ
มันดีเลยด้วย
งัว
ไปพอตรงไปหน่อย
มาเบิ่งตัวนี้
อะไรก่อน
มีสาวบ่นี่ครับนี่ มีสาวบ่พอ
แม่ท้องครับ
แม่ม่านบ่
แม่
เพิ่นขายแล้วบ่
ยังอยู่ครับไปได้ข้างนอกได้อยู่มันจูงไปนอก
จูพี่น้องครับไปยางมา
ห้องได้2 เดือนกว่าลงเก็บให้เนี่ย
2 เดือนกว่าเนาะ
ลูก KF68
ในทองนี่เขาเอฟ68เนาะมา
โอ้โตคนนี้ครับ
โอโต้เพิ่นเค68เนาะ
ก็ผสม
ยัง
จริงมากครับ
แต่ว่าผสมแล้วเนาะ2 เดือนกว่าเอายังมึงกันครับได้ถ่ายคลิปให้
ผสม
ว่าตัวนี้เมื่อกี้เนี่ยถ้าแม่นบ่ดึงไว้นั่งขาดเลยนั่นพวกเฮเลยเด้ มันเข่งน่ะ เอา ลูก
ดาวตลาด
ตัวสาวนี่ลูก K6 ไอ้ KF68 เนาะ
โตคนนี้ลูก KF68
68แต่ว่าลูกนี่ผสมไว้เหรอสมอะไรไว้
ผสมจริงมากครับ
สติงเล่บ่
2 เดือนกว่าแล้ว
สติงเล่บ่
ผสมโตมา
โคมโตเนาะ
เนี่ย
โอ้ยงัวพี่น้องเอ้ย
สูง150กว่า
เอาไม่ข้างนอก ผมว่าท่านเข้าสนามได้พี่น้องมันหนาว <laughs> หนาวผม
เจ้ามาเที่ยแรกมาซื้อแสนกว่าบาท
โอ้ยสมัยก่อนเป็นแสนเนาะ
แสน
ตกลงสิเปิดเท่าใดล่ะครับเอาไว้
ตอนนี้เปิดไว้37,000ครับ
37,000ผสมเรียบร้อย2 เดือนกว่า
แม่นประกันทอง
ประกันม่านเด้อพี่น้องเด้องัวทางใดอ้ายนี่
มาตำหนัดครับ
น่าจะเลื่อนเนาะเคยเห็นผมอยู่นี่เนาะ
เคยเห็นครับเคยเห็น
ผมถ่ายประจำเนาะ เอาพี่น้อง
จัดเลยจัดเลย
จัดให้เลยเอาให้คลิปนึงเลยทั้งลงทั้งเฟซเร็วตัว เขาไปข้างในไปถ่ายหรอก เรารอถ่ายข้างนอกก่อน
มันหนาวครับจังหวะมาผูกนี่ก็ให้30,000
มันหนาว เขาให้30,000บ่
แม่น
โอ้สิเอา37,000
เอา35,000นี่ครับ
เอ้ย 35,000พอขายเอาเนาะเอาผสมไว้ละ2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าครับผสมจริงมาแขวคู่หนึ่งครับแขวคู่หนึ่ง
สมโคมโตแขวคู่หนึ่ง งวดสมัยก่อนเป็นแสนตัวนี้เนาะ
แสนครับ
แสนปลายพี่น้องเอ้ยแสนกว่า
แสนต้นไปแล้ว แสนกว่าไปแล้ว
เดี๋ยวนี้แสนสาหัสเลยพี่น้องเอ้ยสูงเมตร50 กว่าเนาะสำข้างผมเมตร50
แสนสาหัส เป็นราคาเนื้อเลยครับ
โอ้แต่ว่ามันผสมไปที่แล้วท่านี่ผ่านบ่
ติดแล้วครับผ่านแล้วครับเจ้าของเพิ่น้ว่า
โอ ผ่านแล้วเนาะ
ตรวจแล้ว
น้ำลางได้พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้องัวราคาแสนสมัยก่อนน่ะ
นี่ขาย 30,000
ที่นี่ แสนสาหัส
ลดลงมาเรื่อยอยู่
เหลือ35,000เอา
35,000 มองเงินเลย
สรุปใส่เลขมาใส่เลขมา
แม่น
มองเงิน 35,000
ใส่เลขมาใส่เลขมาโทรศัพท์
097
097
025
025
1246
1246ครับมีตัวเดียวนี่เนาะ
แม่นครับซุมนี้ก็เป็นว่าเนื้ออยู่ข้างใน
เอาตัวเดียว งูเนื้อบนไทยเอาไว้ทีหลังกัน
เนี่ยเอาไว้ที่หลัง
ไปเขาไปข้างในต่อไปที่นี่
ครับผม
ขอบคุณหลายนะครับเด้ออำนาจเจริญทั้งอำนาจเจริญนี่ไซเนื้อ เขาข้างในไปทางไหนพี่น้องง่วงมาหลาย <laughs> ผมมาตายข้างนอกก่อน เดี๋ยวจังหน่อยสิเขาไปข้างในเบ้ยซาโลเล่ตัวนี้เด้อ ก็ของ เล่ไผนอตัวนี้เพิ่นขายแล้วบ่นี่ เล่เพิ่นเดี๋ยวสิมาถามให้พี่น้อง แสดงเพิ่นขายแล้วเพิ่นเอามัดไว้นี่ง่วงนี่เขามาขายแล้วพี่น้องเขาเอามัดไว้เตรียมขึ้นรถนะ ไปเขาไปข้างในต่อ ผมสิถ่ายเพิ่นผู้ใดให้ผมถ่ายผมสิบ่หวงกล้องไหนพี่น้อง โชคดีสิเป็นคนที่บ่หวงกล้องเห็นตัวใดก็ถ่ายกันก็แม่นเบิ่งแล้วมันถูกสโลกนะ รถกำลังเข้าครับพี่น้องครับ รถกำลังเข้าไปเข้าไปต่อ โอ้สายเหนือไปเหรอเท่าไหร่ 17,000 งัวแยกลูกไปนะ 17,000 อ่านเป็นเนื้อไป มาเข้าสู่วงจรต่อ พอฟันได้บ่ ไปเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้องเขาเต้น เดี๋ยวพี่น้องกันดูก่อนดูก่อนเร่งก่อนเร่งก่อน ส่วนนี้สิเป็นงัวพอพันธุ์
นี่ไหม
เดี๋ยวก่อน โอ้นี่ก็แม่เนื้ออีกแล้วนี่แม่แดงเยีย
เจ้าจ้อยหอยมันหานี่
หนูคือใครแต่ แม่จะบาดแม่
แม่หอยหอยขายมันเก่าไปอยู่ เราซื้อหอยเจ้าบาทซื้อหอยเนี่ย
โอ้ยนี่แม่ลูกตัวนี้เนาะนี่ โอ้ผมแม่นบ่วะ แม่นบ่ไอ้
มันหลายโพด
มันถอยบ่ไหลกันนะ
เอาเพิ่นตอนอยู่เพิ่นตอนอยู่
โอ้ซื้อเนื้อมัน
ก็อ่านแถวนี้เป็นเนื้อหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อสายเนื้อหมดเลยผมมาทันเข้าข้างใน
เก่งบอก
นี่พองัวเลี้ยงแล้วตัวนี้ อุ้ยไปใส่นี่เอ้ย เอาไปใส่ ขายอยู่บ่มาของงามพี่น้องพอละอีกตัวหนึงเด้อ โอ้ตัวนี้สวยเลยพอเอาอยู่พอเอาอยู่ แม่สาวบ่เอ้ย แม่สาวนี่เนาะ แม่สาวนี่อายุประมาณปีปลายๆเนาะ สูงเมตร45เมตร45ซ้ำเกือบ บ่แม่นที่มันคือ45 45ได้อยู่ครับเพราะว่ามันมาถึงข้างผมนี่เมตร50 45 46น้ำล่างได้ครับแม่สาวเด้อ อายุประมาณปีปลายกว่าแล้ววะ เอาต้นโตแข้งขาเรา ต้นตัวแข้งขาหน้าตาเราเบิ่งเด้อ เมตร45กว่าๆเฮ้ย <laughs> โอ้ยงัวตายงัวกันเราระวังส้นหนาส้นหลัง ห้องเท่าไรเอ่ย ห้องไว้ไรบันได
9,000
19,000 บาทหูซ้ำปากบ่เลยปานใดหูได้อยู่ เอ้าแข้งขาครับงัวปีปลายเด้อครับห้อง 19,000หางบ่งามว่ะ หางมันหน่อยกกหางมันหน่อยครับแต่ว่ามันสูงมันได้สูงเท่านั้นน่ะงัวสูงมันได้เปรียบเนื้อมันหลาย งัวอายุประมาณปีปลายห้อง 19,000เอาเบิ่งงัวต้องเบิ่งหลายๆแบบพี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งหลังพับหน้ามันได้ ขอเลขโทรศัพท์เอ้ย เบอร์โทร
085
085
754
754
3547
3547เอางัวอยู่สนามโทรว่าพี่น้องครับ ผู้ใดถ้าเห็นคลิปที่หลังก็เบิ่งเอาย้อนหลังเอาได้พี่น้องครับย้อนหลังเอา
เยอะสนใจเลย